The Four Agreements ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิต บทที่สี่ ข้อตกลงที่สาม ไม่ทึกทักไปเอง ข้อตกลงที่สามคือ ไม่ทึกทักไปเอง เรามีแนวโน้มที่จะคิดเองเออเองกับทุกเรื่อง ปัญหาจากการคิดไปเองก็คือ เราเชื่อว่า สิ่งที่คิดเป็นความจริง เราสาบานได้ว่ามันเป็นความจริง เราคิดไปเองเรื่องที่คนอื่นกำลังทำหรือคิด เรารับมาเป็นเรื่องของเรา จากนั้นก็กล่าวโทษเขา และตอบโต้โดยใช้ถ้อยคำส่งอารมณ์เป็นพิษออกไป นั่นคือเหตุผลว่า เมื่อเราทึกทักไปเอง เรากำลังทำให้ตัวเองมีปัญหา เราคิดไปเอง เราเข้าใจผิด เรารับมาเป็นเรื่องของเรา สุดท้าย เราก็สร้างปัญหาใหญ่โตขึ้นโดยไม่เกิดประโยชน์ ความเศร้าหมองและปัญหารุงรังมากมายในชีวิตคุณ ล้วนมีรากจากการทึกทักไปเอง และการรับสิ่งต่างๆ มาเป็นเรื่องของคุณ ใช้เวลาสักครู่เพื่อพิจารณาความจริงนี้ สงครามอำนาจระหว่างมนุษย์ ล้วนมาจากการทึกทักไปเอง และการยึดถือสิ่งต่างๆ ว่าเกี่ยวกับตน ภาพฝันนรกก็กำเนิดจากสิ่งนี้ อารมณ์เป็นพิษมากมายเกิดขึ้นจากการทึกทักไปเอง และการรับสิ่งต่างๆ มาเป็นของตน เพราะเรามักนำเรื่องที่เราคิดไปเองมานินทากัน อย่าลืมว่าการนินทาเป็นวิธีที่เราสื่อสารกันในภาพฝันนรก และเป็นวิธีปล่อยพิษใส่อีกฝ่าย เพราะเรากลัวที่จะขอความกระจ่าง เราจึงทึกทักเอาเอง และเชื่อว่าความคิดนั้นถูกต้อง จากนั้นเราก็ปกป้องความคิดของเรา และพยายามทำให้คนอื่นผิด การเอ่ยถามนั้นดีกว่าการทึกทักไปเอง เพราะการคิดเองเออเองทำให้เราเป็นทุกข์ มิโตเต มหึมาในจิตใจมนุษย์สร้างความวุ่นวายใหญ่หลวง ทำให้เราตีความทุกอย่างผิดพลาดและเข้าใจคลาดเคลื่อน เราเห็นเฉพาะสิ่งที่อยากเห็น ได้ยินเฉพาะสิ่งที่อยากได้ยิน เราไม่ได้รับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เรามีนิสัยชอบฝันโดยไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริง เราฟุ้งฝันอยู่ในโลกจินตนาการ เพราะเราไม่เข้าใจความหมายของบางเรื่อง เราจึงทึกทักเอาเองว่ามันหมายถึงอะไร และเมื่อความจริงปรากฏ ฟองสบู่แห่งภาพฝันแตก เราพบว่าความจริงไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลย ตัวอย่างเช่น คุณเดินไปในห้างสรรพสินค้าและเห็นคนที่คุณชอบหันมาทางคุณ ยิ้มแล้วเดินจากไป คุณทึกทักได้มากมายจากประสบการณ์เดียว คุณสามารถสร้างโลกจินตนาการขึ้นทั้งใบจากการทึกทักนี้ คุณอยากเชื่อจินตนาการนี้อย่างจริงจัง และให้มันกลายเป็นจริง ภาพฝันเริ่มก่อตัวขึ้นจากการทึกทักของคุณ คุณอาจเชื่อว่า โอ้ คนนี้ชอบฉันจริงๆด้วย ในความคิดของคุณ ความสัมพันธ์เริ่มต้นจากตรงนั้น คุณอาจได้แต่งงานในโลกจินตนาการนี้ แต่โลกจินตนาการอยู่ในความคิดของคุณ ในภาพฝันของคุณ การทึกทักไปเองในความสัมพันธ์ คือการก่อปัญหาขึ้นมาโดยแท้ เรามักคิดไปเองว่า คู่ของเรารู้ว่าเราคิดอย่างไร โดยไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราต้องการอะไร เราคิดว่าเขาต้องทำสิ่งที่เราต้องการ เพราะเขารู้จักเราเป็นอย่างดี หากเขาไม่ทำสิ่งที่เราต้องการ เราก็คิดว่าเขาน่าจะทำ เราเจ็บปวดมากและพูดว่า คุณน่าจะรู้ อีกตัวอย่าง คุณตัดสินใจแต่งงานแล้วทึกทักว่า คู่ของคุณเห็นชีวิตแต่งงานแบบเดียวกับคุณ จากนั้นคุณใช้ชีวิตร่วมกัน มันไม่เหมือนที่คุณคิดไว้ ซึ่งสร้างความขัดแย้งมากมาย แต่คุณยังไม่พยายามแจกแจงความรู้สึกของคุณ เรื่องชีวิตแต่งงาน เมื่อสามีกลับจากที่ทำงาน ภรรยาก็คลุ้มคลั่ง สามีไม่รู้ว่าทำไม อาจเพราะภรรยาคิดไปเองโดยไม่บอกว่าเธอต้องการอะไร เธอคิดว่าเขารู้จักเธอดี เธอคิดว่าเขารู้ว่าเธอต้องการอะไร เหมือนเขาอ่านใจเธอได้ เธอเสียใจมาก เพราะเขาไม่ทำอย่างที่เธอคาดหวัง การทึกทักไปเองในความสัมพันธ์นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งและปัญหา รวมถึงความเข้าใจผิดมากมายกับคนที่เรารัก ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบใด เราอาจทึกทักว่าคนอื่นรู้ว่าเราคิดอะไร เราไม่ต้องบอกว่าเราต้องการอะไร พวกเขากำลังจะทำสิ่งที่เราต้องการ เพราะพวกเขารู้จักเราดี ถ้าพวกเขาไม่ทำสิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เราคิดว่าควรทำ เราจะเจ็บปวดและคิดว่า คุณทำอย่างนั้นได้อย่างไร คุณน่าจะรู้ เราทึกทักไปเองอีกแล้วว่าอีกฝ่ายรู้ว่าเราต้องการอะไร ความร้าวฉานเกิดขึ้นเพราะเราคิดไปเองเช่นนี้ แล้วก็คิดต่อยอดไปอีก การทำงานของจิตใจมนุษย์นั้นน่าสนใจมาก เราอยากมีเหตุผลมาอธิบายทุกอย่าง และเข้าใจทุกเรื่อง เพื่อจะได้รู้สึกปลอดภัย เรามีคำถามนับล้านที่ต้องการคำตอบ เพราะมีหลายสิ่งที่จิตใจที่ชอบใช้เหตุผลไม่สามารถอธิบาย ไม่สำคัญว่าคำตอบจะถูกหรือผิด แค่ได้คำตอบก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย นี่คือเหตุผลที่เราทึกทักไปเอง ถ้าคนอื่นบอกอะไรเรา เราจะทึกทักเพิ่มเติม และหากพวกเขาไม่บอกอะไร เราก็จะทึกทักเอาเองเพื่อสนองความอยากรู้ของเรา และเพื่อจะได้ไม่ต้องสื่อสาร แม้ว่าเราได้ยินบางอย่าง แต่ไม่เข้าใจ เราก็จะทึกทักว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วก็เชื่อความคิดนั้น เราทึกทักไปเองทุกเรื่อง เพราะเราไม่กล้าเอ่ยถาม การทึกทักไปเองเกิดขึ้นเร็วมาก และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว นั่นเพราะเรามีข้อตกลงว่าต้องสื่อสารด้วยวิธีนี้ เราตกลงแล้วว่าการตั้งคำถามนั้นไม่ปลอดภัย เราตกลงแล้วว่าถ้าเขารักเรา เขาก็ควรรู้ว่าเราต้องการอะไร หรือเรารู้สึกอย่างไร เมื่อเราเชื่อบางอย่าง เราจะทึกทักว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูก กระทั่งถึงจุดที่เราพร้อมทำลายความสัมพันธ์เพื่อป้องกันจุดยืนของเรา เราทึกทักไปเองว่าทุกคนเห็นชีวิตแบบเดียวกับเรา เราคิดว่าคนอื่นคิดแบบเดียวกับเรา รู้สึกแบบเดียวกับเรา ตัดสินแบบเดียวกับเรา และโหดร้ายแบบเดียวกับเรา นี่คือการคิดไปเองที่หนักหนาที่สุดของมนุษย์ เราจึงกลัวที่จะเป็นตัวเองเมื่ออยู่กับคนอื่น เพราะเราคิดว่าคนอื่นจะตัดสินเรา กดขี่เรา โหดร้ายกับเรา และกล่าวโทษเราเหมือนที่เราทำกับตัวเอง ดังนั้นก่อนที่ใครจะมีโอกาสปฏิเสธเรา เราก็ชิงปฏิเสธตัวเองเสียก่อนแล้ว นั่นคือการทำงานของจิตใจมนุษย์ เรายังทึกทักไปเองเรื่องตัวเรา ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในมากมาย คุณคิดไปเองว่า ฉันว่าฉันทำเรื่องนี้ได้ แต่แล้วปรากฏว่าคุณทำไม่ได้ คุณประเมินตัวเองสูงเกินไป หรือต่ำเกินไป เพราะคุณไม่ได้ให้เวลาตัวเองได้ตั้งคำถาม หรือรอคำตอบ คุณอาจต้องรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจสถานการณ์มากกว่านี้ หรืออาจต้องเลิกหลอกตัวเอง แล้วยอมรับว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ เมื่อคุณมีสัมพันธ์กับคนที่คุณชอบ คุณมักหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมคุณถึงชอบเขา คุณจะเห็นเฉพาะสิ่งที่คุณอยากเห็น และไม่ยอมรับว่ามีบางสิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวเขา คุณหลอกตัวเองเพียงเพื่อให้ตัวเองคิดถูก จากนั้นคุณก็ทึกทักไปเองอีกหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ ความรักของฉันจะเปลี่ยนคนคนนี้ แต่นี่ไม่ใช่ความจริง ความรักของคุณเปลี่ยนใครไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าคนอื่นเปลี่ยนนั่นเป็นเพราะเขาอยากเปลี่ยนเอง ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนเขาได้ แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน ซึ่งทำให้คุณเจ็บปวด ทันใดนั้น คุณเห็นสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นก่อนหน้านี้ ภาพที่คุณเห็นตอนนี้ชัดขึ้น เพราะอารมณ์เป็นพิษของคุณ คราวนี้คุณต้องหาเหตุผลมาอธิบายความเจ็บปวดทางอารมณ์ของคุณ และโทษเขาสำหรับสิ่งที่คุณเลือกก่อนหน้านี้ คุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมาอธิบายความรัก มันจะมีหรือไม่ก็ได้ ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับคนอื่นในแบบที่เขาเป็น โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลง ถ้าเราพยายามเปลี่ยนแปลง นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบเขา แน่นอน ถ้าคุณตัดสินใจอยู่กับใครสักคน ถ้าคุณทำข้อตกลง คงดีกว่า ถ้าได้ทำข้อตกลงกับคนที่ตรงกับความต้องการของคุณ หาคนที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แทนที่จะพยายามเปลี่ยนใคร มันง่ายกว่ามาก ถ้าหาคนในแบบที่คุณต้องการ แทนที่จะพยายามเปลี่ยนคนคนนั้น นอกจากนี้ เขาต้องรักคุณในแบบที่คุณเป็น เขาจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนคุณ ถ้าคนอื่นรู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนคุณ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการแล้ว ทำไมต้องอยู่กับเขาด้วยล่ะ เราต้องเป็นอย่างที่เราเป็น เราจะได้ไม่ต้องแสร้งเป็นอย่างอื่น ถ้าคุณรักฉันในแบบที่ฉันเป็น ได้สิ เลือกฉัน ถ้าคุณไม่รักฉันในแบบที่ฉันเป็น ได้สิ ลาก่อน แล้วหาคนอื่นแล้วกันนะ มันอาจฟังดูรุนแรง แต่การสื่อสารแบบนี้หมายถึงการทำข้อตกลงกับคนอื่นอย่างชัดเจนและมีคุณภาพ ลองนึกวันที่คุณเลิกทึกทักไปเองกับคู่ของคุณ และสุดท้ายกับคนอื่นๆในชีวิตคุณ วิธีการสื่อสารของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่มีปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดอีกต่อไป วิธีที่จะไม่ทึกทักไปเองคือการเอ่ยถาม คุณต้องแน่ใจว่าสื่อสารอย่างชัดเจน หากไม่เข้าใจให้ถาม กล้าที่จะถามจนกว่าคุณจะหายข้องใจ อย่าคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์นั้น เมื่อคุณได้ยินคำตอบ คุณก็ไม่ต้องคิดไปเอง เพราะคุณจะรู้ความจริง คุณยังต้องร้องขอสิ่งที่คุณต้องการ ทุกคนมีสิทธิ์ตอบรับหรือปฏิเสธ แต่คุณมีสิทธิ์ร้องขอได้เสมอ เช่นเดียวกัน ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ร้องขอจากคุณ ซึ่งคุณมีสิทธิ์ตอบรับหรือปฏิเสธ หากคุณไม่เข้าใจบางอย่าง เป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้ถามให้ชัดเจน แทนที่จะทึกทักไปเอง วันที่คุณเลิกคิดเองเออเอง คุณจะสื่อสารอย่างมีคุณภาพและชัดเจน ไม่มีอารมณ์เป็นพิษ เมื่อคุณไม่ทึกทักไปเอง ถ้อยคำที่ออกจากตัวคุณจะไม่ทำร้ายใคร การสื่อสารที่ชัดเจนจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ทั้งหลายของคุณ ไม่เพียงกับคู่ของคุณ แต่กับคนอื่นๆด้วย คุณไม่จำเป็นต้องทึกทักไปเอง เพราะทุกอย่างจะกระจ่างชัด นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าเราสื่อสารด้วยวิธีนี้ ถ้อยคำของเราจะไม่ก่อบาป หากมนุษย์ทุกคนสื่อสารด้วยวิธีนี้ นั่นคือไม่ใช้ถ้อยคำเพื่อทำร้าย ก็ย่อมไม่มีสงคราม ไม่มีความรุนแรง ไม่มีความเข้าใจผิด ปัญหาทุกอย่างของมนุษย์จะได้รับการแก้ไข ถ้าเราสื่อสารให้ดีและชัดเจน นี่คือข้อตกลงที่สาม ไม่ทึกทักไปเอง แค่พูดนั้นง่าย แต่ผมเข้าใจดีว่ามันทำได้ยาก ที่ยากเพราะเรามักทำตรงกันข้าม เราทำจนเป็นนิสัยและเป็นกิจวัตรจนไม่รู้ตัว การรับรู้ถึงนิสัยเหล่านี้และเข้าใจความสำคัญของข้อตกลงนี้คือก้าวแรก แต่เข้าใจความสำคัญยังไม่พอ ข้อมูลหรือความคิดเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ในจิตใจ สิ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลงคือการกระทำ การลงมือทำซ้ำๆ จะทำให้เจตจำนงของคุณแรงกล้าขึ้น คุณจะเพาะเมล็ดพันธุ์และสร้างรากฐานที่มั่นคง สำหรับนิสัยใหม่ หลังจากทำซ้ำหลายครั้ง ข้อตกลงใหม่ทั้งหลายจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณ แล้วคุณจะเห็นว่าความมหัศจรรย์ในถ้อยคำของคุณได้เปลี่ยนคุณ จากคนเสกมนต์ดำเป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์ ผู้สร้างปาฏิหาริย์ใช้ถ้อยคำเพื่อสร้างสรรค์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และส่งความรัก เมื่อทำตามข้อตกลงนี้จนเป็นนิสัย ชีวิตคุณจะพลิกผัน เมื่อคุณพลิกโฉมภาพฝันของคุณใหม่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างง่ายดาย เพราะจิตวิญญาณจะถ่ายเทผ่านตัวคุณได้อย่างอิสระ นี่คือศาสตร์แห่งเจตจำนง ศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ ศาสตร์แห่งความรัก ศาสตร์แห่งความรู้คุณ และศาสตร์แห่งชีวิต นี่คือเป้าหมายของโทเทค นี่คือเส้นทางสู่อิสรภาพภายใน ขอบพระคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ติดตามและรับฟังบทต่อไปได้ในคลิปต่อไปค่ะ หากคิดว่าหนังสือเสียงนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ